สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ฝนจะมาบอกสูตร แล้วก็วิธีการทำขนมชิฟฟ่อนเนย ทำทานเองที่บ้านได้แบบง่ายๆ อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน แม่ฝนยังคงคอนเซปต์เดิมคือทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยเหมือนเดิมค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีไข่ไก่ น้ำตาล แป้งเค้ก ลูกเกด น้ำมันรำข้าว นมจืด เนยละลาย อัตราส่วนต่างๆ แม่วางไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยละ ทีนี้เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกแม่ฝนจะตอกไข่ แล้วก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันก่อนนะคะ พอแยกไข่แดงออกจากกันแล้ว เราก็จะนำไข่แดงเติมเกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งหนึ่งก่อน คนส่วนผสมให้เข้ากัน จนกว่าน้ำตาลจะละลาย แล้วก็เติมนมจืดลงไป วันนี้แม่ฝนใช้นมโรงเรียนที่มีอยู่นะคะ สะดวกมากๆ ตามด้วยน้ำมันรำข้าว เน้นนะคะ ว่าเราจะไม่ใช้น้ำมันปาล์มเด็ดขาด ต่อไปก็เทเนยละลายลงไป คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะการร่อนแป้งลงไปแบบนี้จะทำให้ขนมของเรานั้นมีความนุ่มฟูนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเนื้อแป้งของเรานั้นจะมีความเนียนละเอียดค่ะ คนไปเรื่อยๆ พอได้หน้าตาแบบนี้ก็จะถือว่าใช้ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะใช้ไม้พายตะล่อมแป้ง เราก็พักแป้งเอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ไข่ขาวที่เราแยกเอาไว้ บีบน้ำมะนาวลงไป แม่ฝนจะใช้เครื่องตีไข่สปีดสูงสุดเลย ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าไข่ขาวของเราจะเริ่มขึ้นฟู พอไข่ขาวเริ่มขึ้นฟูแล้ว แม่ก็จะค่อยๆเติมน้ำตาลลงไป แบ่งเติมนะคะ ในส่วนที่เหลือเมื่อสักครู่ เติมประมาณสัก 2-3 ครั้ง ใช้เวลาตีประมาณ 7-10 นาที ให้สังเกตว่าถ้าไข่ขาวของเราตั้งยอดฟูดีแล้วเนี่ยก็จะถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าหน้าตาแบบนี้นะคะ เริ่มได้แล้วค่ะทุกคน พอได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมไข่ขาวของเรา แล้วก็นำส่วนผสมแป้งที่เราผสมไว้เทลงไปเลย ใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้เวลาคนก็ต้องคนด้วยความเบามือนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวไข่ของเราเนี่ยจะคืนตัวแล้วก็จะไม่ฟูนั่นเอง พอได้แป้งแล้วเราก็จะไปทำการเตรียมแม่พิมพ์ค่ะ วันนี้แม่ฝนใช้แม่พิมพ์ความกว้างประมาณ 5 เซนค่ะ ใช้กระดาษรอง แล้วก็ใช้ลูกเกดรองตกแต่งขนมนะคะ เพื่อให้ขนมของเรามีความน่ากินมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ก็ทำการเอาแป้งค่ะ หยอดให้เต็มถ้วยเลย พอเราหยอดแป้งเต็มถ้วยแล้ว แม่ก็จะใช้ลูกเกดตกแต่งหน้าเค้กอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้เสร็จแล้ว แม่ก็จะนำไปอบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ความร้อนอยู่ที่ 120 องศา แล้วก็จะอบครั้งละประมาณ 7-10 นาที แต่ว่าความร้อนของหม้ออบแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นแม่ฝนแนะนำว่าให้หมั่นเปิดขนมบ่อยๆนะคะ อบครั้งละประมาณ 5 นาทีแล้วก็เปิดดู ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวแม่ฝนกลัวว่าขนมจะไหม้ซะก่อน ถ้าลองอบดูแล้วเปิดออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้โอเค ถือว่าใช้ได้ค่ะ อบต่ออีกสักประมาณ 2-3 นาที เพื่อให้ขนมของเราสุกทั่วถึงกัน แล้วก็หน้ากริลแบบนี้ถือว่าใช้ได้ ตักพักเอาไว้ก่อนรอให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเสิร์ฟคู่กับกาแฟมื้อเช้า โอ้โห เข้ากันมากๆ หรือจะทำขนมทานเบรกมื้อบ่ายก็ดีสุดๆ เห็นไหมคะว่าคลิปนี้ทำไม่ยากเลย แม่ฝนก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย และคลิปหน้าแม่ฝนจะพาทำเมนูอะไร ฝากกดติดตามแม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย